สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปอง อัญชะลี-กนกรัตน์วงศ์สกุลแฮปปี้ประกาศได้ช่องทีวีทำงานสืบเนื่องจากกรณีช่อง Nation22 มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ดึงนายอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนากลับมาบริหารอีกครั้งต่อมาทางด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดังหลายคนต่างทยอยยื่นใบลาออกอย่างปอง อัญชะลีไพรีรักษ์สันติสุขมะดงศรีกนกรัตน์วงศ์สกุลและภรรยารัคนารัตน์วงศ์สกุลธีระรัตน์ไพบูลย์วรเทพสุวรรณพิมพ์สถาพรเกื้อสกุลและอุบลรัตน์แถมยังมีกระแสข่าวว่าบางคนกลับไปซบค่ายเก่าช่อง News ที วี สิบแปด ล่าสุดทางด้านของกนกได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าทุกอย่างแฮปปี้ครับรอคุณสนธิยานแถลงข่าวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในขณะที่ทางด้านของปอง อัญชะลีเผยว่าจบแล้วค่ะทุกท่านรอคุณสนธิยานแถลงอย่างเป็นทางการนะคะด้านนายเสริมสุขกสิติประดิษฐ์บรรณาธิการบริหารสถานีโทรทัศน์นิวสิบแปดได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีข้างต้นว่าเจรจารอบแรกระหว่างนิวสิบแปดและทีมผบหเนชั่นเก่าพบว่าหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้ในเรื่องของการลงทุนร่วมกันนึกว่าเก็บฉากปิดกล่องกันไปเรียบร้อยไม่มีการหารือพูดคุยกันอีกมาได้ข่าวยืนยันว่ามีการหารือกันอีกรอบเมื่อวานนี้ยังไม่ทราบว่าได้ข้อยุติอย่างไรตื่นมาเช้านี้เจอคุณปอง อัญชะลีโพสต์ข้อความตามที่แปะให้อ่านคงต้องรอการชี้แจงล่าสุดคืบหน้าอย่างไรหากได้ข้อยุติร่วมกันน่าจะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากนิวสิบแปดด้วยเช่นกันมีอะไรคืบหน้าจะมารายงานครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ